ใครชอบคุยกับพนักงานไหมครับ โอ้บางคนบอกไม่ชอบคุยกับพนักงานเลย งั้นคุณก็ไม่เหมาะทำแรงงานสัมพันธ์แล้วล่ะนะ เอ่อใครอยากมีชีวิตเป็นส่วนตัวไหม โอ้ยเลิกงานกลับบ้านจะมายุ่งกับเราเสาร์อาทิตย์ห้ามโทรมา ไม่น่าจะเหมาะทำแรงงานสัมพันธ์ละ อ่ะทีนี้มาดูว่าคำว่าแรงงานสัมพันธ์ labor relation นะครับ หรือพนักงานสัมพันธ์ ก็แล้วแต่จะเรียกนะแรงงานสัมพันธ์ส่วนใหญ่มันดูเหมือนเหมือนโรงงานโรงงานยังไงไม่รู้เอ่อพนักงานสัมพันธ์ก็ดูเหมือน ดูมีราชนิกุลขึ้นมาหน่อยนะครับ โอเคไม่ว่าจะเรียกอะไรก็ตามมันคือการ ดูแล ความเป็นอยู่สารทุกข์สุขดิบของพนักงานหรือพูดถึงคุณภาพชีวิตในการทำงานในองค์กรนะครับ งานแรงงานสัมพันธ์ก็คือเป็น หัวใจอันหนึ่งของการบริหารคนนะครับ ผมไม่ได้หมายถึงเฉพาะในโรงงานหรือที่มีสหภาพแรงงานเท่านั้น จริงๆคืองานที่ดูแลความเป็นอยู่พนักงานตั้งแต่เข้ายันออกเนี่ย มันเป็นงานที่เป็นหัวใจสำคัญเพราะว่าถ้าเราอยากได้ใจพนักงาน เราอยากได้ เอ่อเขาเรียกว่าการทุ่มเทจากพนักงานจริงๆงานแรงงานสัมพันธ์เนี่ยเป็นตัวที่ตอบโจทย์นะครับแต่ที่ผ่านมางานแรงงานสัมพันธ์ที่เราทำก็คือทำเพื่อแก้ปัญหา พนักงานประท้วงแรงงานสัมพันธ์ไปดูหน่อยสิ พนักงานโวยวายพนักงานบ่นพนักงานร้องเรียนแรงงานสัมพันธ์ไปดูหน่อยสิอันนั้นคือ เขาเรียกว่ายุคแรกของแรงงานสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นคือมีเจ้าหน้าที่แรงงานสัมพันธ์จาก เอช อาร์ เพื่อไปแก้ไขปัญหา ความเดือดร้อนของพนักงานอันนั้นในยุคแรก ยุคต่อมาก็คือเขาไม่มีปัญหาหรอกแต่ไปทำยังไงให้เขาทำงานอย่างมีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความเป็นอยู่ที่ดีมีอะไรก็คือเรารู้ก่อนก่อนที่เขาจะบ่นมีอะไรที่เราจะปรับปรุงก่อนก่อนที่เขาจะร้องเรียนนะครับ วิวัฒนาการจนวันหนึ่งแรงงานสัมพันธ์จะกลายเป็นเครื่องมืออันหนึ่งในการที่บริหารความสัมพันธ์ของนายจ้างและลูกจ้างถ้าใครอยู่บริษัทหรือองค์กรที่มีสหภาพแรงงานนี่ก็คงเห็นความสำคัญชัดเจนมากขึ้นว่า แรงงานสัมพันธ์คือหัวใจที่จะทำให้ลดผลกระทบระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างหรือสหภาพแรงงานกับนายจ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่ผมว่าถ้าใครชอบก็ดีนะ ผมเคยเนื่องจากตอนอยู่ฝ่ายบุคคลนี้ก็ทำทั้งหมดแหละ พนักงานกี่คนกี่คนผมก็เดินคุยกับพนักงานทุกคนครบทุกปี ปีนึงอย่างน้อยก็สองครั้งต่อคน เคยเจอพนักงานสูงสุดเจ็ดร้อยคนผมเคยคุยมาหมดแล้วคุยทุกวันนะครับ แล้วก็ ติ๊กว่าวันนี้คุยกับใครอ่ะพรุ่งนี้คุยกับใครคุยจนครบหมดทุกคนนะแต่โชคดีตอนนั้นคือผมรับมาตั้งแต่พนักงานตั้งแต่สิบคนยันถึงเจ็ดร้อยจำมันได้หมดทุกคนนะแล้วก็คุยตลอด ก็กลายเป็นว่าแรงงานสัมพันธ์คือสิ่งที่เราได้ใจพนักงาน แล้ว ถ้าทำแรงงานสัมพันธ์ดีๆเอาข้อมูลแรงงานสัมพันธ์มาทำอะไรครับ กำหนดกลยุทธ์ในการบริหารงาน เอช อาร์ ถ้าเราวิเคราะห์ดีเนี่ยสวัสดิการนโยบายต่างๆเนี่ยได้มาจากข้อมูลแรงงานสัมพันธ์นั้นเลย ยกตัวอย่างเช่น บางคนก็จะจัดสวัสดิการอะไรดีก็ไปลอกจากที่อื่นมาเออบริษัทนี้ก็มีอะไรบริษัทใหญ่ก็มีอะไรแล้วก็บอกเออเราน่าจะมีไม่ใช่ บริษัทเราอาจจะไม่ต้องการก็ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำแรงงานสัมพันธ์เชิงรุกแล้วก็เชิงลึก คุณจะรู้เลยว่าสวัสดิการที่ตอบโจทย์ของพนักงานเราไม่เหมือนที่อื่น ยกตัวอย่างเช่น คุณไปให้เพิ่มค่ารักษาพยาบาลคุณจะให้ประกันชีวิตคุณจะให้ตั๋วท่องเที่ยวรอบโลกคุณให้อะไรก็ตาม บางทีสู้ให้ข้าวกลางวันยังไม่ได้เลย กินข้าวฟรียังไม่ได้เลย เพราะมันสำคัญกับชีวิตเขามากกว่า บางทีเนี่ยเราไปหาสวัสดิการซึ่งเป็นสวัสดิการสำหรับคนรวย คนจนไม่ต้องการ อ่ะผมเคยเจออย่างนี้ครับ บริษัทที่ผมทำงานรวยนะพนักงานที่เกิดเดือนนี้โอ้โห มีเค้กก้อนใหญ่อย่างกับเค้กแต่งงาน แล้วก็ใครเกิดเดือนนี้มานั่งกินเค้กกับ ซี อี โอ พนักงานผมมาจากอีสานเยอะครับ มันก็บอกพี่ หนูกินไม่ได้ว่ะมันเลี่ยน แล้วก็ไปกินเค้กต่อหน้า ซี อี โอ เนี่ยนะโอ้โหมันกินไม่ลงอ่ะพี่ ใครเป็นคนคิดเนี่ยบอกเออไม่รู้เหมือนกันกลายเป็นว่า เอช อาร์ ที่คิดนั่นคือ เอช อาร์ แบบจบเมืองนอกมาอะไรเงี้ย เอช อาร์ แบบเขาเรียกคนเมืองอ่ะ สุดท้ายถามจริงเหอะถ้าวันเกิดนี่อยากได้อะไรวะ ส้มตำฟรีพี่ แล้วไม่ต้องกินกับ ซี อี โอ กินกันเอง อันนี้ตัวอย่างนะเออบางทีก็ คนคิดสวัสดิการเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆว่าแท้ที่จริงพนักงานต้องการอะไรนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราทำแรงงานสัมพันธ์ดีๆไม่ใช่แค่ไปเป็นผู้ไกล่เกลี่ยประนีประนอมไม่ใช่แค่ไปเป็นคนแก้ปัญหา แรงงานสัมพันธ์จริงๆมันก็คือฐานรากข้อมูลของพนักงานทั้งหมดในองค์กรถ้าเราวิเคราะห์ดีๆเก็บข้อมูลดีๆเอามาใช้ในการกำหนดกลยุทธ์ เอช อาร์ ได้เยอะมากเลยครับ ก็อยากจะฝากว่าถ้าใครที่ต้องดูแลรับผิดชอบเรื่องแรงงานสัมพันธ์นะ หนึ่งต้องทำใจต้องรักทุกคนให้เหมือนญาติพี่น้องคุณถ้าเมื่อไหร่คุณคิดว่าเขาเป็นแค่พนักงานเนี่ยคุณจะรำคาญกับชีวิตมาก เจ็บป่วยก็คุณจะคลอดลูกก็คุณมันป่วยวันอาทิตย์ก็คุณ ทุกอย่างเกิดอุบัติเหตุนอกงานก็คุณ เอ่ออันดับแรกถ้าเกิดอยากทำงานแรงงานมัน เป็นมูลนิธิครับ ทุกคนคือญาติพี่น้องคุณรักคนทุกคนเป็นห่วงทุกคน อันที่สองก็คือ ต้องมองคนเป็นคนอย่ามองเขาว่าคือนี่พนักงานระดับล่างอันนี้ซุปอันนี้ไม่ไม่ได้ ต้องมองคนทุกคนคือคนนะครับ เอ่อต่อไปก็คือแรงงานสัมพันธ์ก็ห้ามเลือกที่รักมักที่ชัง เอ่อไม่ว่าคุณจะเกลียดหรือจะชอบเขา ทุกคนมีส่วนที่คุณต้องดูแลทั้งหมดนะครับ ก็คือเหมือนกับเขาเรียกแล้วถ้าผมเป็นหมอพยาบาลเนี่ยผมไม่เลือกหรอกว่าเขาเป็นโจรเขาเป็นตำรวจคือเมื่อไหร่เขาเป็นผู้ป่วยมาเราก็ต้องรักษา เอช อาร์ ก็เหมือนกันอย่าไปสนใจว่าเขาคือใครก็เป็นคนประเภทไหนถูกใจไม่ถูกใจคุณ เขาคือคนที่คุณต้องดูแลทั้งหมดถ้ารักเขาไม่ลงก็รักครอบครัวเขาที่อยู่ที่บ้าน เพราะว่าอันนี้คือมันคือทั้งหมดก็เรียกว่าสังคมของคนที่ดูแลไม่ใช่เฉพาะพนักงานต้องดูแลถึงครอบครัวพนักงานด้วย แต่ถ้าใครทำแรงงานสัมพันธ์แล้วชอบนะครับผมว่าสนุกดีคุณได้เจอชีวิตผู้คนที่หลากหลายมากคุณได้เรียนวิชาจิตวิทยาโดยที่ไม่ต้องไปลงเรียนที่ไหนเลย เอ่อคุณได้รู้จัก ตัวเองจากการที่คุยกับคนทุกคนที่มันร้อยพ่อพันแม่มากนะครับ แล้วงานแรงงานสัมพันธ์ถ้าทำดีๆเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยคนที่ไปเป็นนักบริหารระดับสูง แล้วผ่านงานแรงงานสัมพันธ์มาก่อนเนี่ยผมคิดว่า คุณจะเข้าใจคนในองค์กรตั้งแต่ระดับล่างจนถึงระดับบนนะก็เวลาคุณคิดอะไรเนี่ยคุณไม่ใช่แบบนั่งเทียนฝันเอาอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็คงเป็นโอกาสสำหรับคนที่ได้มีโอกาสทำแรงงานสัมพันธ์นะครับและเดี๋ยวจะเล่าต่อไปว่าวิวัฒนาการของแรงงานสัมพันธ์ไปยังไงต่อในหัวข้อต่อไปครับ